อโรคยาปรมาลาภา การไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐ นี่คือสิ่งที่เราคุ้นหูนะคะแต่ในยุคสมัยในนี้นะคะที่เรียกว่ายุคพลังงานที่นะคะมีในเรื่องราวการตื่นรู้และเข้าใจในกลไกว่า ต้นตอทั้งหมดไม่ได้เป็นเรื่องที่นะคะกายป่วยไม่มีเหตุ <laughs> เข้าใจไหมคะกายที่ป่วยล้วนมีเหตุมาจากโลกภายในที่นะคะเรียกว่าความคิดและความรู้สึกของเรานั่นเองนะคะดังนั้นวันนี้หัวข้อจึงบอกว่าถ้าใจ ที่ไม่มีโรค จึงเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดนะคะสำหรับชีวิตตัวคุณเองและโลกใบนี้ค่ะนะวันนี้นะคะเราจะ มาดูที่ต้นตอนะคะเพื่อจะทำให้อโรคยาปรมาลาภาเนี่ยมันเป็นผลลัพธ์นะคะเป็นผลลัพธ์เราจะต้องนะคะเริ่มต้นจากต้นเหตุต้นเหตุคือนะคะกระบวนการโลกภายในที่ทำระบบนะคะระบบในการใช้ชีวิตอย่างสมดุลยภาพโดยเริ่มต้นจากใจของเรานะคะเมื่อ ในเรื่องราวเราเข้าใจในเรื่องโลกภายในมันจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นชีวิตสุขสบายมากขึ้นชีวิตปราศจากโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างมหัศจรรย์นี่คือสิ่งที่มโนจี้มาพบกับเราทุกวี่ทุกวันนี่ก็จบงานทัวร์ก็ไปเต้นออกกำลังกายไปเล่นพูลโน่นนั่นนี่ก็คือเป็นกิจกรรมที่นะคะบ่งบอกได้ให้ได้บ่งบอกให้ตัวเองนะคะว่าให้รู้ว่าโอ้โหพลังมันเยอะแยะมากมายมหาศาลเมื่อไหร่ที่ตื่นรู้และก็เมื่อไหร่ที่เราปลุกใจให้เราตื่นเนี่ยความง่วงเหงาหานอนเนี่ยนะคะในเรื่องเราทำกิจกรรมมันก็จะมีน้อยลงนะคะแต่ว่าในเรื่องราวการพักผ่อน ที่จะต้องการพักผ่อนเต็มที่เราก็ให้ตัวเราเต็มที่ เนาะในส่วนของตรงนี้ เรามาดูใจนะคะมาดูโรคแห่งใจ โรคแห่งใจที่เราไม่รู้ว่านะคะโรคเหล่านี้มันใช้เรื้อรังเมื่อไหร่มันจะก่อพิษให้กับเราหรือมันจะจุดชนวนเขาเรียกว่านับถอยหลังกลายเป็นปรมาณูชีวิตของเรานะดังนั้นถ้าเรารู้แล้วเราเข้าใจเราจะได้ละในสิ่งที่มันจะเป็นนะคะพิษให้กับเราเพื่อที่เราจะได้นะคะพากายพาใจอยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองนะคะอยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองโอเคนะคะ ใจที่เป็นโรคใจที่เป็นโรคย่อมนำพาให้นะคะเซลล์ในกายหม่นหมองเมื่อจำนวนสะสมมากขึ้นเซลล์นะคะส่วนไหนที่เกิดการตายลงไปอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้เกิดนะคะทำให้ร่างกายเกิดความไม่สมดุลยภาพมันจึงส่งผลลัพธ์ออกมาที่เรียกว่าเจ็บไข้ได้ป่วย ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครมาฟังไลฟ์เนี่ยนะคะจะต้องค่อยๆบอกนะคะคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยคนที่นะคะเจ็บออดๆแอดๆหรือคนที่ปวดเมื่อยต่างๆนานับประการวันนี้คุณพ่อมันโทจี้ก็โทรมานะคะ ก็มีการบอกว่าเนี่ยปวดขามาเป็นปีแล้วนะคะวันนี้มันโทจี้ก็ เรียนกับคุณพ่อตามสายนะทางสายโทรศัพท์ก็ถึงเวลาที่จะต้องขอบคุณร่างกายของเราแล้วแหละเพราะเราใช้มาหลายปีแล้วนะคะบอกขอบคุณร่างกาย ขอบคุณขอบคุณขอบคุณร่างกายของฉันนะที่อยู่กับฉันนะคะมาตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อะไรประมาณนี้นะคะคือกับคุณแม่เนี่ยนะคะพูดเรื่องนี้คุณแม่รับได้ละแล้วก็เอาไปปฏิบัตินะคะแม้จะเพิ่งเริ่มต้นนะคะคุณแม่นี่ก็ไปตรวจเช็คสุขภาพผลปรากฏนะคะผลปรากฏในเรื่องราวสุขภาพก็ปลอดภัยนะคะปลอดภัยจนปัจจุบันนี้ก็คืออายุ 85 ปีเนาะส่วนน้องสาวนะคะก็ดีใจกับในเรื่องราวนะคะสิ่งต่างๆที่ภาวนาและนะคะเรื่องสุขภาพก็ดีขึ้นแต่ที่สำคัญเมนทอโลจีเนี่ยเป็นตัวที่นะคะเป็นตัวที่ <laughs> เห็นได้ชัดนะคะว่า มีในเรื่องราวของความแข็งแรงนะคะมีในเรื่องราวของความกระปี้กระเป๋าจากการที่เราสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูในเรื่องราวตัวเราเองนะคะและนี่แหละมันเป็นเหตุผลอีกประการหนึ่งถ้าใจยังไม่รู้จักขอบคุณใจก็ติดโรคไม่เชื่อว่าการขอบคุณเป็นผลดีกับชีวิตและมันทอยจี้จะช่วยคุณยังไงนะ เพราะว่ามันทอยจี้ก็ช่วยเหลือตัวเองจากการที่ไม่เคยเชื่อเรื่องที่จะต้องขอขอบคุณทุกสรรพสิ่ง แล้วชีวิตจะดีขึ้นเมื่อก่อนหน้านี้แต่ปัจจุบันนี้ ซีโรราบราบคาบในการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะสำนึกกตัญญูในร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าสำนึกกตัญญูในข้าวของสิ่งของต่างๆนะคะที่ถ้าเกิดว่าเรามาเรียงลำดับในเรื่องข้าวของสิ่งของที่เรามีนานับประการเหลือเกินนะคะและมันเป็นเรื่องราวเมื่อเราสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูในการขอบคุณข้าวของสิ่งของแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรานะคะซื้อสิ่งของในชิ้นต่อไปด้วยความที่ตระหนักรู้ถึงคุณค่าที่นะคะเราจะได้ครอบครองเพราะไม่งั้นเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้ช้อปปิ้งแหลกลานเลยของบางอย่างไม่ได้ใช้ก็ซื้อขอให้ได้ซื้อมันมีความสุขนะคะนั่นคือก่อนหน้านี้พอรู้ว่านะคะจิตวิญญาณของสิ่งของก็มีนะคะมันสามารถเรากับสัตว์สิ่งของเนี่ยล้วนเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นสสารเนี่ยนะคะเราก็ส่งเขาเรียกส่งพลังงานความรู้สึกให้ไปกับสิ่งของตรงไหนเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวคล้ายกับว่าการสื่อสารกันได้เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะเลือกนะคะที่จะขอบคุณ ข้าวของสิ่งของที่อยู่ในบ้านเราแล้วเราได้ใช้ประโยชน์จริงๆได้ไหมคะดังนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องฝึกในปีนี้ให้ได้นะคะเพราะถ้าใจนะคะยังไม่สามารถที่จะขอบคุณซาบซึ้งกตัญญูในร่างกายตัวเองอยู่ยังไม่สามารถที่จะครอบคลุมนะคะไม่สามารถที่จะขอบคุณร่างกายนะคะตัวเองได้ยังไม่สามารถขอบคุณข้าวของสิ่งของสิ่งลับอันพลน้อยที่ตัวเองได้ครอบครองอยู่ได้แล้วก็นี่ก็ไม่แตกต่างกับการป่วยโรคทางใจ นี่คือยาขนานเอกอย่างแท้จริง ยาขนานเอกอย่างแท้จริงที่มีงานวิจัยนะคะของดร.โจดิเพนซ่าและเรื่องนี้พูดบ่อยมากวันนี้จะมาย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะคะในส่วนของงานวิจัยที่บอกว่า ใครก็ตามนะคะใครก็ตามคือทุกๆคนนะคะหรือใครก็ได้หรือนะคะใครก็ตามนั่นแหละ <laughs> ใครก็ตามที่ทำการขอบคุณนะคะสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูครั้งละ15นาที3วันต่อครั้ง ติดกัน4วัน สารเคมีในร่างกายนะคะตัว ที่เรียกว่า อิมมูโนโกลบูลิน A เนี่ยนะคะมันจะมีในเรื่องราวของการเพิ่มพูนในร่างกายของเราแต่ละคนนี่คืองานวิจัยดร.โจดิเพนซ่า แล้วสารที่ว่านี้มันจะทำให้เราเนี่ยนะคะ หายเขาเรียกว่ามีภูมิต้านทานโรคภูมิแพ้ได้มากขึ้น นี่คืองานวิจัยนะคะพวกเราหา ค้นพบได้ทีนี้นะคะใจที่เป็นโรคนะคะก็คือใจไม่เชื่อว่าการขอบคุณจะช่วยชีวิตได้นี่ก็คือสิ่งที่ ก็ต้องข้ามนะคะข้ามความเขาเรียกว่าข้ามความสงสัยตรงนี้และกลับเข้ามาอยู่สู่ความเชื่ออย่างน้อยคือ4วันที่ดร.โจดิเพนซ่าทำงานวิจัยลองดูนะคะเพราะนี่มันทอยจี้ก็ใช้กับชีวิตจริงๆทุกวันนี้จะนะคะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ก็ขอบคุณเงินเงินก็เข้ามาก็ขอบคุณเงินนะคะเหมือน นักเขียนที่ชาวญี่ปุ่นที่เรียกว่าอาริงาโตะมันนี่เนาะส่วนใจที่เป็นโรคอีกอันหนึ่งที่น่ากลัวก็คือใจกลัวนะคะกลัวใจตัวเองนะดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่มีความกลัวเยอะๆนั่นแสดงว่าคุณรักตัวเองน้อยลง นะหรือคุณแทบไม่ได้รู้ว่าตัวเองมีคุณค่าหรือรักตัวเองเลยด้วยซ้ำนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความกลัวเยอะๆจงหันกลับเข้ามารักและรู้คุณค่าชีวิตของตัวเองค่ะนะและความกลัวมันจะหายไปเพราะกลัวกับนะคะความกล้ามันก็คือเหรียญสองด้านซึ่งความกล้าหาญก็ต้องใช้ความรักนะคะอย่างไร้เงื่อนไขและจริงจังจริงใจกับตัวเองนะคะในการที่จะทำให้ความกลัวหายไปและคุณจะได้มีพลังในการที่ทำอะไรในชีวิตได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวนะคะความประมาทความโมโหความโลภโกรธหลงการที่อิจฉาริษยานะขี้เกียจขี้โกงขี้นินทาขี้โม้อันนี้คือเข้าส่วนหมดเลย <laughs> เข้าส่วนในเรื่องราวของนะคะใจเป็นโรคนะเราใช้ใจที่เป็นโรคนะคะโดยที่คิดว่ามันเป็นปกตินะคะปกติของอารมณ์มนุษย์อ่ะแล้วนะคะไออารมณ์มนุษย์ในทางที่มันสร้างนะคะมลพิษให้กับชีวิตเนี่ยนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยนะคือกรอกยาพิษให้กับชีวิตทุกวันโดยไม่รู้ว่าตัวเองวางยาตัวเอง นะวางยาตัวเองในเรื่องที่เป็นสิริมงคลในเรื่องที่เป็นพลังบวกนั่นน่ะมันจะได้คุณค่านะคะได้คุณค่าและมันจะได้ผลลัพธ์กลับมาทำให้ชีวิตเนี่ยสุขสบายและมั่นคงขึ้นนะคะดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณว่าคุณจะเลือกทางไหนเพราะโลกใบนี้เขาไม่ตัดสินนะคะไม่ว่าจะทางไหนก็ตามเพราะเขามีหน้าที่ดูเราเล่นละครบนโลกใบนี้จ้า <laughs> นะคะพลังงานที่ เหมือนจดคะแนนนะคะว่าใครทำอะไรได้อะไรนะคะก็เรียกว่าคะแนนกรรมน่ะนะคะพวกเราเคยได้ยินคำนี้ไหมคะแนนกรรมอ่ะนะคะก็จะเหมือนมีคนคอยนะคะคอยกำกับว่าเราทำดีได้กี่คะแนนทำโน่นนั่นนี่เหมือนเป็นสกอร์คะแนนกรรมอ่ะดังนั้นเนี่ยนะคะถ้าเราสะสมคะแนนดีๆคะแนนบวกๆคุณก็จะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่ปรารถนาและต้องการเนาะ ขี้อะไรอีกเนี่ยนะคะขี้โม้ก็ไม่ได้นะ <laughs> ขี้โม้นี่ก็นะคะปวดหัวนะคะขี้เหล้านะคะแล้วก็ ขี้สงสัย ขี้สงสัยว่าเอ๊ะเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราจะได้ผลยังไงคุณลองเปลี่ยนก่อนเถอะนะคะเปลี่ยนง่ายๆที่จะยกระดับกายใจจิตและเปลี่ยนในเรื่องราวคลื่นพลังงานในสมองและความรู้สึกของคุณก็คือการใช้การเงียบนะคะแล้วนะคะในเรื่องราวของการตีความในชีวิตในด้านดี ทุกๆเรื่องรวมแม้กระทั่งในเรื่องราวที่ให้หัวข้อในวันนี้นะคะหัวข้อในวันนี้มาให้เราเพื่อให้เราเนี่ยมีใจนะคะมีใจที่ ประภัสสรนะคะแล้วก็ปราศจากมลทินในเรื่องราวของ บรรดานะคะพลังลบทั้งหมดทั้งมวลถ้าทำอย่างนี้ได้แล้วก็ความสุขมันก็อยู่ในตัวคุณบัดเดี๋ยวนี้เลยเช่นเดียวกันนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จและขออวยพรนะคะถวายพรให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่ว16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14น้ำบาดาลนะคะอนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านค่ะ